สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็เมื่อวานเราเกริ่นไว้ละเรื่อง ผู้ขาย นะครับ ซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ นะครับ ผู้ขายเดี๋ยวนี้มีหลายอย่างนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนที่เห็นตามท้องตลาดทั่วๆไปคือหนึ่งคุณพูด ข้อมูลไม่หมด นะครับ พูดข้อมูลไม่หมดก็คุณก็เห็นตามสื่อออนไลน์ต่างๆแล้ว นะครับ หรือพูดข้อมูลที่มันเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะเนี่ย คุณไม่ขยาย ให้ ผู้ซื้อฟัง ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง คือคุณง่ายๆคุณสื่อสาร แต่ คำที่คุณรู้ แต่ไม่ได้สื่อสารให้ชาวบ้านรู้ นะครับ เหมือนอย่างพวกทองต่างๆ ทอง 24K ทอง 18K ทอง 9K ทองอิตาลี ทองชุบไมครอน ทองอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้มันเป็นเทคนิค เป็นศัพท์เฉพาะในแง่ข้อมูลของคุณ นะครับ แต่ คนซื้อเนี่ยจะรู้ในแง่ของว่า ทองเขาเข้าใจคำว่าทองครับ ทองจริงหรือทองปลอม ชาวบ้านเขารู้แค่นี้ครับ เขาไม่รู้หรอก บางคนเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าทองจะ 75% ทอง 60% ทอง 50% หรืออะไรก็แล้วแต่ทอง 62.6 66.25 ทอง 99 นะครับ บางครั้งถ้าคุณไม่ขยายความ ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับ เขารู้ว่าเขาซื้อทอง เขาเก็บทอง นะครับ เขาเก็บทองเพื่อ ไว้อะไร ตอนที่เขามีเงิน นะครับ เขาก็ซื้อทองเก็บ นะครับ เพื่อหวังว่าในอนาคต ทองขึ้นราคาเขาเมื่อขัดสนเดือดร้อนเขาจะนำไปขาย นะครับ นี่คือความซื่อสัตย์ที่คุณพูดข้อมูลไม่หมดสำหรับผู้ขายนี่คือเรื่องแรก นะครับ ผู้ขายเนี่ย บางครั้งเป็นศัพท์เทคนิคคุณพูดจาไม่หมด นะครับ สอง พูดไม่จริง นะครับ เช่น ซื้อของมา ของมีต้นตอมาจากหลายประเทศหลายพื้นที่ นะครับ ราคาแตกต่างกันแน่นอนครับ นะครับ ราคาแตกต่างกันแน่นอน เช่น ของ ลูกพรุนแบบนี้เอากันตรงๆลูกพรุน นะครับ มีทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งอเมริกาใต้ นะครับ ในท้องตลาดมีนะครับ ใน พวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆที่เห็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย ขายลูกพรุนมาจากอเมริกาใต้ ซึ่งมันจะอมเปรี้ยว นะครับแต่คุณภาพเนี่ย สู้ของอเมริกาไม่ได้ คุณภาพคือคุณประโยชน์ของมัน นะครับ เราทานลูกพรุนอเมริกาเนี่ยลูกพรุนเนี่ยมีไฟเบอร์สูง นะครับไฟเบอร์สูง กินเพื่อรักษาการท้องผูก หรือสำหรับคนที่ถ่ายยากได้ แต่ถ้าเป็นพรุนจีนหรือพรุนอเมริกาใต้เนี่ยคุณประโยชน์พวกนี้จะน้อยลง แต่รสชาติจะดีเพราะว่ามันมีอมเปรี้ยวแต่พรุนอเมริกาไม่อมเปรี้ยว นะครับ แต่คุณประโยชน์อย่างที่เราบอก ที่ผมบอกว่าลูกค้าผู้ขายเนี่ยพูดไม่จริง พูดไม่จริงคือบางครั้ง นะครับ พรุนอเมริกาใต้หรือพรุนจีนเนี่ยราคาจะถูกกว่าพรุนอเมริกา นะครับ ถูกกว่าประมาณ 20% นะครับ แต่เอามา บอกขายลูกค้าเนี่ย ราคาบอกพรุนอเมริกา ซื้อมาจากจีนต้นตอ original มาจากจีนแต่คุณบอกอเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ซื้อไม่ทราบหรอกครับ นะครับ บางผู้ซื้อบางคนไม่ใช่ความผิดของผู้ซื้อแต่ผู้ขายเนี่ยพูดไม่จริง นะครับคุณขายให้บอกเพื่อให้ขายได้ราคาสูง นะครับกำไรเยอะๆนะครับผมถือว่าเรื่องนี้ ผู้ขายไม่ซื่อสัตย์ นะครับไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ มัน ถ้าผู้ซื้อเนี่ยไม่รู้ก็ไม่เป็นไร บางคนผู้ซื้อเนี่ยเขาทราบ เหมือนที่ ลูกค้าบางคนเนี่ยมาถามผมบอกว่าทำไมลูกพรุนอเมริกาของร้าน ผมกับ ร้านอื่นๆ ที่เขาเคยซื้อไม่เหมือนกันในเมื่ออเมริกาเหมือนกัน ผมบอกว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ ก็ยกลังให้ลูกค้าดูว่าของผมเนี่ย original คือมาจาก อเมริกาจริงๆผู้นำเข้า ต้นตอผู้ผลิตคืออเมริกาแต่ของคนอื่นผมไม่ทราบ นะครับจะ เขาซื้ออะไรจากไหนผมไม่รู้นะครับแต่ ถ้าซื้อจากร้านผม ถ้าตัวไหนผมของอเมริกาตัวไหนของไทยตัวไหนของจีนผมบอกตรงๆนะครับ นี่คือความไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องที่สอง ครับผมบอกว่าสองเรื่องนี้ เรื่องแบบนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ผู้ขายเนี่ย ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเกิดความระแวง นะครับ ผมถึงบอกว่า ปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยจะทำให้มันเน่าทั้งเข่ง นะครับพอเขาเกิดความระแวงผู้ขายคนอื่นก็จะมีปัญหาไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำแบบนี้ผมถือว่าเป็นผู้ขายที่ ไม่สมควร นะครับ คือมันทำให้ วงการค้ามันกระทบกระเทือนและแย่ลง นะครับยิ่งตอนนี้คุณ เน้น มาคนมาขายออนไลน์กันเยอะยิ่งลูกค้าไม่เห็นของด้วย นะครับถ้าเกิดปัญหาแบบนี้มันทำให้คนระหวาดระแวงเขาจะไม่กล้าซื้อของ ทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เพราะขนาดเจอจากตัวเอง มาปุ๊บเห็นของ ชิมคุณยังมั่วได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าทำเลยครับ มันทุเรศ นะครับมัน คุณ พยายาม ไม่ถ้าไม่คิดว่าจะกำไรเยอะๆนะครับ ก็ เป็นสิทธิ์ของคุณ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าการกระทำแบบเนี้ย มันไม่สมควรครับ นะครับคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าผมเน้นย้ำเสมอว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ ฝากไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกัน อีกทีหนึ่ง เรื่องความซื่อสัตย์นี่แหละ นะครับถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลงหาซื้อได้ที่ shopee หรือ lazada นะครับ เรามีหน้าร้าน นะครับอยู่ที่เยาวราชซอย6ถ้าคุณมาเห็น ซอง นะครับ อยู่หน้าร้านเราเป็นแบบนี้ นะครับนั่นคือร้านเรา นะครับขอบคุณนะครับ